สีแบบจัดจ้านน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้เป็นต้มยำเส้นปลานะ นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะคะ เอาเส้นปลานะ มาแทนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคนน่า
นี่เลยทุกคนวันนี้นะคะ พามากินก๋วยเตี๋ยวในตำนานนะก๋วยเตี๋ยวนายต้นนะคะ อยู่ที่พัทยากลางนะ ติดกับธนาคารกรุงเทพนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยจ้า ได้มาแล้วนะคะทุกคนน่ากินมากๆเลยนะ อันนี้นะคะสั่งมาเป็น signature ของที่นี่เลยนะ เป็นเส้นปลานะทุกคนเขาเอาเส้นปลามาแทนเส้นก๋วยเตี๋ยวนะ วันนี้เราสั่งเป็นแบบเส้นปลาต้มยำคือแบบ ดูสีสิน่ากินเส้นใหญ่ใหญ่ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เราก็ยังจะมีเต้าหู้ทอดนะทุกคน เขาบอกเป็น signature อีกหนึ่งอย่างของที่นี่นะคะ มีเมนูให้เลือกเยอะเลยนะทุกคน
สีแบบจัดจ้านน่ากินมากเลยทุกคน อันนี้เป็นต้มยำเส้นปลานะ นี่คือ signature ของที่นี่เลยนะคะ เอาเส้นปลานะ มาแทนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะทุกคน น่ากินมากๆ เดี๋ยวเรามาชิมแบบว่าไม่ต้องปรุงนะทุกคน โอ้ยน้ำลายแตก มาเริ่มเลย อืม นุ่มเด้งมาก จริงๆไม่ต้องปรุงเลยนะ ถ้าสั่งต้มยำอ่ะ อร่อย แล้วก็ยังจะมีหนังปลากรอบด้วยนะทุกคน เขาก็จะมีเมนูเส้นเยอะแยะเลยนะ ให้เลือกนะคะ แต่อันนี้เราสั่งเป็น signature มานะ เนื้อปลาแบบเด้งๆ นุ่มๆเลยนะทุกคน
หนังปลากรอบนะทุกคน หืม หนังปลาอร่อย อร่อยมากทุกคน confirm เลย เราให้เยอะมากนะคะ อร่อย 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 confirm confirm คนเยอะด้วยนะทุกคน ตอนนี้คนเต็มร้านเลยนะคะ ขอตัวไปกินก่อนนะ
นี่เลยนะคะ เต้าหู้ทอดนะทุกคน ขาวๆเนียนๆแบบนี้เลยจ้า น้ำจิ้มคือแบบน่ากินมาก มา อืม เต้าหู้คือแบบ เนียนนุ่มละลายในปาก น้ำจิ้มแบบว่าไม่เปรี้ยวเกินไป อร่อย ร้านนะคะจะอยู่ตรงพัทยากลางนะทุกคนก่อนถึงอ่าติดกับธนาคารกรุงเทพนะคะ แวะมานะคะทุกคนอร่อยแม่ตาล confirm ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมาดูว่าแม่ตาลจะพาไปกินของอร่อยๆที่ไหนอย่าลืมติดตามถึงปุ๊บกินปั๊บนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย